6 ข้อที่จะเป็น trick สำหรับในช่วงอยู่หน้าร้อนของเรานะครับ เปิดแอร์อย่างไงไม่ให้ตกใจช็อต feel กับบิลค่าไฟนะครับ ข้อที่ 1 คือเลือกขนาดของแอร์ให้เหมาะกับพื้นที่ห้อง ถ้าคุณเป็นห้องขนาดเล็กถึงปานกลาง อย่างพวกคอนโดเล็กๆสตูดิโอเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นไซส์ตั้งแต่ 9,000 ถึง 20,000 BTU แต่ถ้าเป็นว่าเป็นห้องขนาดกลางถึงใหญ่แล้วเป็นห้องโถง ห้องนั่งเล่น ก็อาจจะต้องเป็น 20,000 ถึง 30,000 BTU ถ้าบอกเป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะเป็นโฮมออฟฟิศเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ก็อาจจะ 30,000 ถึง 30,000 กว่านะ 36,000 BTU ก็ได้ ข้อ2นะครับเปิด 26 ถึง 27 องศา ควบคู่การเปิดพัดลม การเปิดพัดลมจะช่วยระบายความร้อน ช่วยเพิ่มการเคลื่อนที่ของอากาศในห้องทำให้อุณหภูมิของห้องเนี่ยเย็นเร็วขึ้น ข้อ3ครับล้างแอร์เป็นประจำทุก 6 เดือน ล้างแอร์เนี่ยจะปีละครั้งก็ได้ครับแต่เขาเสนอว่าทุก 6 เดือนนะครับแล้วก็ข้อ 4 ปิดแอร์เมื่อไม่ใช้งานก็คือถ้าห้องไหนไม่ใช้งานแล้วก็ปิดแอร์แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ควรปิดปิดเปิดเปิดแอร์บ่อย การทำงานของแอร์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่าจะอยู่ห้องนี้แน่ๆก็เปิดยาวนานต่อเนื่องไปเลยเนี่ยครับดีกว่าจะกินไฟน้อยกว่าเพราะว่าช่วงที่กินไฟหนักคือช่วงที่เราเปิดแอร์สตาร์ทมอเตอร์ปึ้งขึ้นมาเนี่ยครับตรงนี้กินไฟหนักฉะนั้นเปิดเปิดปิดปิดนะไม่ดีนะครับข้อ 5 บอกว่าตั้งเวลาปิดแอร์ช่วย save ค่าไฟ ถ้าใครใช้แอร์ที่มันตั้งเวลาได้จะดีมากเลยเพราะว่าก็คือว่าบางทีบอกว่าเราควบคุมนะให้มันทำงานช่วงที่มันอุณหภูมิแอร์เหมาะสมนะครับก็จะตั้งเวลาให้มันปิดแอร์ตอนสักตี 3ตี 4ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้พัดลมช่วยเอาก็ได้นะครับแล้วข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากเลยครับเช็คห้องของเราครับว่าประตูหน้าต่างห้องปิดสนิทหรือเปล่านะมีช่องลมให้แบบลมมันผ่านเข้ามาหรือเปล่ามีช่องมีระบายมีตะแกรงมุ้งลวดหรือเปล่านะครับเพราะไม่งั้นก็คือแอร์มันก็ทำงานไปเรื่อยครับฉะนั้นเช็คครับปิดให้สนิทนะครับยิ่งห้องเล็กลงเท่าไหร่แอร์ยิ่งทำงานน้อยลงนะครับ